อ่ะโอเคครับ อธิบาย สรุปสุดท้ายนะครับ การปาดไฟวีนการปาดหวีนะครับ หวีใหม่ หวีใหม่นะครับแนะนำนะครับเทคนิคนะครับหวีใหม่ ให้นำมาปาด เอาผิวที่มันเหมือนลื่นๆนะออกก่อนนะครับมันจะเป็น น้ำยาเหมือนน้ำยาเคลือบนะครับ เวลาเอาไปใส่ถ้าเกิดเอาไปใส่โดยที่ไม่ปาดตัวนี้แล้วก็ไม่ปาดตัวนี้ เอาถึงแม้ระยะคลัตช์จะได้แต่มันก็จะมีอาการลื่นนะครับเหมือนรถไม่มีแรงนะครับตัวนี้ลูกค้าบอกว่าเอาแบบยกล้อเลยเอาแบบยกล้อก็คือเอาแรงกดให้ได้มากที่สุดแต่ก็จะมีผลเสียคือแผ่นคลัตช์อาจจะหมดไวนะครับถ้าไม่ปรับให้อยู่ตรงช่วงกลางๆถ้าช่วงกลางๆก็เหมือนที่ผมบอกไปว่าไอตัวกดเวลา อ่ากดไอตัว กดไอตัว เดี๋ยวใส่แผ่นคลัตช์ใส่ แผ่นคลัตช์ใส่ กดลงให้ไอตัว แผ่น หวีนะครับหวีกับไฟวีนสนิทกันแล้ว แล้วกดลงไปตัดครั้งหนึ่งคือตัดครั้งหนึ่งของแม่แรงก็คือของผมมันครั้งหนึ่งก็คือห้ามิลนะครับ ถ้าเกิดห้ามิล ตัด ก็จะเป็นแบบว่าหวีนี่จะนิ่มครับคือคือเครื่องจะวิ่งนิ่มแรงไม่แรงมากก็คืออ่าเวลา ขนของหนักๆนี่ก็จะเหมือนมีอาการรถไม่มีแรงนะครับตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาแรงกดที่เยอะที่สุดแต่ก็ฟิไอตัวแผ่นแผ่นคลัตช์นี่ก็จะหมดไวหน่อยก็คือเอาแรงกดให้เยอะเยอะที่สุดเยอะที่สุดมันก็เลยเป็นที่มาของอ่าช่างที่เป็นแบบ modify คือ มาเปลี่ยนเป็นใช้หวี หวีตัวนี้สองชั้นเพื่อจะให้แรงกดเยอะนะครับแรงกดเยอะแล้วก็พอแรงกดเยอะก็มีปัญหาไปหาไอตัวปั๊มครับแล้วก็ไอแผ่นคลัตช์ แผ่นคลัตช์ก็คือต้องเป็นแบบเสริมทองแดงนะครับถึงจะเอาอยู่แต่นี้ไอเสริมทองแดงทนไหมทนแต่ก็จะไปกิน กินไฟวีนอีกทีนึงอ่ะก็คือมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับมีข้อดีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ก็คือถ้าเกิดว่าจะอ่าใช้งานที่แบบว่าไม่หนักมากก็คือต้องปาดอีกแบบหนึ่งใช้งานหนักก็ปาดอีกแบบหนึ่งประมาณนี้ครับผมผมนี่ปาด รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกไซส์ทุกขนาดนะยันสิบล้อยันพวกนี้ ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามนิ้วครับผมปาด ก็คือปรับให้ระยะได้ตามนี้เลย ตามที่ลูกค้าต้องการลูกค้าก็จะยกมาประมาณนี้ยกหวีไฟวีนแล้วก็แผ่นคลัตช์มานะครับ โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเกิดว่า คลิปคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ให้ความรู้สำหรับผู้ที่ยังยังไม่ยังไม่รู้นะครับแล้วก็ สำหรับคนที่รู้แล้วก็ ก็ แนะนำติชมได้นะครับก็คือหลักการวิธีการแต่ละช่างอาจจะไม่เหมือนกันของผมก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะโอเคครับ ขอบคุณครับ